เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญศรีเมืองเยา นักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่ง ขอนำเสนอผลการวิจัยเรื่อง อิทธิพลของอุณหภูมิและแอมโมเนีย ต่อพฤติกรรมการกินอาหารและการเติบโตของปลาตะกรับที่เลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนค่ะ ปลาตะกรับเป็นปลาท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบสงขลา มีความสำคัญทางเศรษฐกิจทั้งในตลาดปลาสวยงาม และตลาดปลาเนื้อเพื่อการบริโภคนะคะ โดยปลาตะกรับไข่แก่มีราคาสูงถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อกิโลกรัม ศูนย์ ได้ประสบความสำเร็จในการเพาะและขยายพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยคุณจิรายุทธและคณะนะคะ ซึ่งก็ได้พัฒนาเทคนิคการเพาะขยายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามในการพัฒนาเทคนิคเพื่อการเลี้ยงปลาตะกรับเพื่อการบริโภคนะคะ ยังมีอยู่อย่างจำกัด ส่วนใหญ่เป็นการศึกษาทางด้านอาหาร จึงทำให้การเลี้ยงปลาตะกรับ เพื่อเป็นปลาขนาดตลาดนะคะ ปลายังมีการเจริญเติบโตช้านะคะ ทำให้ผลผลิตไม่เพียงพอต่อการบริโภคนะคะ ศูนย์ได้ศึกษาและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบน้ำหมุนเวียนมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปีนะคะ ที่ผ่านมาได้ทดลองเลี้ยงปลาชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นการเลี้ยงปลากระพงขาวขนาดตลาดในบ่อขนาด สามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะคะ จนได้ผลผลิตสูงถึง สี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ จึงมีโอกาสและความเป็นไปได้ในการนำระบบมาใช้ในการพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดอื่นนะคะ รวมถึงปลาตะกรับด้วย ซึ่งทั้งนี้นะคะ การนำระบบมาใช้จำเป็นต้องมีการศึกษาถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อมและผล ต่อการกินอาหารและการเติบโตของปลาด้วยนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของแอมโมเนียและอุณหภูมิต่อการกินอาหารและการเติบโตของปลาตะกรับนะคะ สอง เพื่อศึกษาเปรียบเทียบการกินอาหารการเติบโตและผลการเลี้ยงปลาตะกรับ ในระบบน้ำหมุนเวียนที่มีการจัดการแตกต่างกันสองรูปแบบค่ะ การทดลองครั้งนี้นะคะดำเนินการที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งค่ะ ในขั้นตอนของการเตรียมลูกปลานะคะ ลูกปลา ได้จากการเพาะพันธุ์ในโรงเพาะฟักของศูนย์นะคะนำมาเลี้ยงในน้ำทะเลและปรับความเค็มให้ได้ สิบ พี พี ที ค่ะ และฝึกให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปจนลูกปลากินอาหารได้ดีนะคะ จึงนำไปทดลองนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้นะคะประกอบด้วย สาม การทดลองนะคะ การทดลองที่ หนึ่ง การศึกษาอิทธิพลของแอมโมเนียต่อการกินอาหารและการเติบโตของปลาตะกรับนะคะ การทดลองที่ สอง การศึกษาอิทธิพลของอุณหภูมิต่อการกินอาหารและการเจริญเติบโตของปลาตะกรับ และการทดลองที่ สาม ศึกษาการกินอาหาร การเติบโตและผลการเลี้ยงปลาตะกรับระยะหลังวัยรุ่นถึงขนาดตลาดนะคะ ในระบบน้ำหมุนเวียนที่มีการจัดการแตกต่างกัน สอง รูปแบบค่ะ สำหรับการทดลองที่หนึ่งนะนะคะ ศึกษาผลของแอมโมเนียนะคะ ประกอบด้วย สี่ ชุดการทดลอง ชุดการทดลองที่ หนึ่ง หรือ ที หนึ่ง นะคะ เป็นชุดควบคุม ระดับแอมโมเนียรวมไม่เกิน ศูนย์จุดหก มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ในชุดที่ สอง แอมโมเนียรวม หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ชุดที่ สาม แอมโมเนียรวม สอง มิลลิกรัมต่อลิตร และชุดที่ สี่ แอมโมเนียรวม สาม มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ในการทดลองครั้งนี้นะคะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบระบบน้ำหมุนเวียนนะคะ และใช้ปลาตะกรับขนาดเริ่มต้น ศูนย์จุดแปดห้า กรัมนะคะ ทดลองเก็บข้อมูลการกินอาหารการเติบโต วัดแอมโมเนียรวม อุณหภูมิ และก็ดำเนินการทดลองเป็นเวลา หก สัปดาห์ค่ะ สำหรับผลการทดลองที่หนึ่งนะคะ เราพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยของปลาตะกรับทั้ง สี่ ชุดการทดลองนะคะ มีค่าไม่แตกต่างกันทางสถิตินะคะ ในส่วนของพารามิเตอร์อื่นนะคะ เมื่อพิจารณาอัตราการเจริญเติบโตนะคะ อัตราการกินอาหาร อัตราการเปลี่ยนเป็น อาหารเป็นเนื้อนะคะ ก็พบว่ามีค่าไม่แตกต่างกันในทุกชุดการทดลองนะคะ โดยการทดลองนี้นะคะ พบว่าอัตราการกินอาหารของปลาอยู่ที่ ประมาณ แปดจุดสองสาม จนถึงถึง แปดจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวต่อวันนะคะ และสำหรับอัตรารอดนะคะ พบว่าปลามีอัตรารอดตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกชุดการทดลองค่ะ ในการทดลองที่สองนะคะ ศึกษาอิทธิพลของอุณหภูมิ แบ่งการทดลองแบ่งออกเป็น สี่ ชุดการทดลองนะคะ ชุดการทดลองที่หนึ่ง หรือ ที หนึ่ง เลี้ยงปลาตะกรับที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบหก องศา ชุดที่สอง อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบแปด องศา ชุดที่สาม อุณหภูมิน้ำ สามสิบ องศา และชุดที่สี่ อุณหภูมิน้ำ สามสิบสอง องศานะคะ ในการทดลองนี้นะคะ เชื่อมต่อ กับระบบน้ำหมุนเวียนนะคะ โดยไม่มีวัสดุกรองชีวภาพนะคะ แยกเป็นชุดการทดลองละหนึ่งชุด น้ำหมุนเวียนนะคะ ใช้ปลาตะกรับขนาดเริ่มต้น ศูนย์จุดสองสี่ กรัมนะคะดำเนินการทดลองเป็นเวลา แปด สัปดาห์นะคะ โดยในชุดที่หนึ่ง ควบคุมอุณหภูมิน้ำโดยใช้น้ำแข็งนะคะ และในชุดที่สอง ที่สาม และที่สี่ ควบคุมอุณหภูมิน้ำโดยใช้อีเทอร์ค่ะ ผลการทดลองนะคะ เราพบว่าน้ำหนักเฉลี่ยของปลานะคะ ในชุด ที สี่ หรือ สามสิบสอง องศานะคะ มีน้ำหนักเฉลี่ยสูงสุดนะคะ รองลงมาได้แก่ชุด สามสิบ องศานะคะ และ รองลงมาได้แก่ชุด ยี่สิบเอ็ด องศา และ ยี่สิบหก องศานะคะ เมื่อพิจารณาอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะนะคะ ก็พบว่าในชุด ที สี่ ที่ สามสิบสอง องศานะคะ มีค่าสูงสุด ห้าจุดห้าสาม นะคะ รองลงมาได้แก่ ชุด ที สาม นะคะ จุดหนึ่งแปด นะคะ รองลงมาก็เป็น ที สอง สี่จุดหนึ่งศูนย์ และ ที หนึ่ง สามจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ ในส่วนของอัตราการกินอาหารนะคะ ก็พบว่าในชุด ที สาม และ ที สี่ นะคะ ที่ สามสิบ และ สามสิบสอง องศาเนี่ย มีค่าสูงนะคะ ซึ่งไม่แตกต่างกัน อยู่ที่ สิบจุดเก้าหก และ สิบจุดเจ็ดเก้า นะคะ มีค่าสูงกว่า ที หนึ่ง และ ที สอง ที่มี อัตราการกินอาหาร เก้าจุดสองแปด และ เก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตัวค่ะ ในส่วนของอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อนะคะ ก็พบว่าชุด ที สี่ มีค่าต่ำสุดนะคะ ไม่แตกต่างกับชุด ที สาม นะคะ ซึ่งทั้งสองชุดนี้มีค่าต่ำกว่า ในชุด ที หนึ่ง และ ที สอง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ในส่วนของอัตราการรอดตายนะคะ ก็พบว่า ปลาตะกรับที่เลี้ยงที่อุณหภูมิสูงกว่าแปด ยี่สิบแปด องศานะคะ มีอัตราการรอดตายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมีค่า อัตรารอดตายสูงสุดในชุด ที สอง นะคะ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาก็คือชุด ที สี่ นะคะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และชุด ที สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของชุด ที หนึ่ง นะคะ มี อัตราการรอดตายเพียง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สำหรับการทดลองที่สามนะคะ ศึกษา เปรียบเทียบการเลี้ยงปลาตะกรับ ในระบบที่มีการจัดการแตกต่างกันสองรูปแบบนะคะ แบ่งเป็นชุดทดลองที่หนึ่ง หรือ ที หนึ่ง นะคะ เลี้ยงปลาตะกรับในระบบน้ำหมุนเวียนที่ไม่มีการควบคุมแอมโมเนียรวมและอุณหภูมิน้ำนะคะ ในชุด ที สอง เลี้ยงปลาตะกรับในระบบน้ำหมุนเวียนที่มีการควบคุมแอมโมเนียรวมไม่เกิน สาม มิลลิกรัมต่อลิตร และ อุณหภูมิน้ำควบคุมไว้ที่ระดับ สามสิบสอง องศานะคะ ใช้ปลาตะกรับเริ่มต้น หกจุดห้าเก้า กรัมนะคะ ทดลองเป็นเวลา สิบสี่ สัปดาห์ค่ะ สำหรับผลการทดลองในการทดลองที่สามนะคะ เราพบว่ามวลชีวภาพของปลานะคะ มีค่าเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาการเลี้ยงนะคะ โดยในชุด ที สอง นะคะ มีมวลชีวภาพของปลาเนี่ยสูงกว่าในชุด ที หนึ่ง นะคะ ในส่วนของอัตราการกินอาหารก็พบว่าในชุด ที สอง นะคะ มีอัตราการกินอาหารเนี่ยสูงกว่าในชุด ที หนึ่ง นะคะ จนถึงระยะเวลาการเลี้ยงที่ ปลามีมวลชีวภาพประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ เราก็พบว่า อัตราการกินอาหารของชุดที่หนึ่งนะคะมีจะมีค่าสูงกว่าในชุดที่สองนะคะ สำหรับน้ำหนักเฉลี่ยสุดท้ายของปลานะคะ ก็พบว่าในชุด ที สอง มีค่าสูงกว่าชุด ที หนึ่ง นะคะ แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ รวมถึง อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ย และก็อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะด้วยนะคะ ในส่วนของอัตราการกินอาหารนะคะ ก็พบว่า ทั้งสองชุดการทดลองนะคะ มีอัตราการกินอาหารไม่แตกต่างกันนะคะ รวมทั้งอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อก็ไม่แตกต่างกันทางสถิตินะคะ สำหรับอัตรารอดตายนะคะ ในการทดลอง ที่สามนี้นะคะ ก็พบว่ามีอัตราการรอดตายสูงนะคะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองชุดการทดลองนะคะ ในส่วนของผลผลิตนะคะ ก็พบว่าในชุด ที สอง นะคะ มีผลผลิตของปลาเนี่ยสูงกว่าในชุด ที หนึ่ง แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลนะคะ หนึ่ง ระดับแอมโมเนียรวมที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อการกินอาหารและการเติบโตของปลาตะกรับนะคะ ก็การทดลองนี้ก็ชี้เห็นว่าปลาตะกรับมีความสามารถในการปรับตัวอยู่ในระดับแอมโมเนียสูงถึง สาม มิลลิกรัมนะคะ หรือว่าแอมโมเนียอิสระสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ โดย มีรายงานว่าแอมโมเนียที่สูงเกินไปนะคะ จะทำให้สัตว์น้ำกินอาหารลดลงและมีการเจริญเติบโตที่ลดลงด้วยนะคะ ซึ่งแอมโมเนีย อิสระที่ปลอดภัยนะคะ ต่อปลาแต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นปลาช่อนทะเลนะคะ มีค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ หรือในปลาซีบรีมนะคะ พบว่า แอมโมเนียที่ปลอดภัยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ นะคะ ก็พบว่าปลาตะกรับเนี่ยค่อนข้างมีความสามารถในการปรับตัวที่สูงกว่านะคะ สอง ปลาตะกรับที่เลี้ยงที่อุณหภูมิ สามสิบ และ สามสิบสอง องศานะคะ มีการกินอาหารสูงกว่าปลาที่เลี้ยงที่ระดับอุณหภูมิ ยี่สิบหก และก็ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ แล้วก็พบว่าที่อุณหภูมิ สามสิบสอง องศาปลามีการเจริญเติบโตเฉพาะสูงสุดนะคะ ซึ่งปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ ทำให้อุณหภูมิภายนอกเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตและการกินอาหารนะคะ ซึ่งก็จะกระทบกับอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อด้วยนะคะ ซึ่งอุณหภูมิที่สูงนะคะ ก็จะทำให้ปลาเนี่ยมีความต้องการอาหารสูงกว่า และมีการเจริญเติบโตที่สูงกว่าอุณหภูมิต่ำนะคะ สาม การจัดการให้มีอุณหภูมิน้ำสูงถึง สามสิบสอง องศานะคะ ทำให้ปลามีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้ได้ผลผลิตของปลาที่สูงกว่าอุณหภูมิน้ำปกตินะคะ ซึ่งในอุณหภูมิน้ำการเลี้ยงอุณหภูมิปกตินะคะ มีการอุณหภูมิน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงกว้างตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศานะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าที่ระดับอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเนี่ยปลามีการเจริญเติบโตดีที่สุดนะคะ เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปลาตะกรับในระบบน้ำวนเวียนค่ะ สี่ อัตราการกินอาหารและการเจริญเติบโตของปลานะคะ มีค่าลดลงตามขนาดของปลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็สอดคล้องกับรายงานของในปลาชนิดอื่นนะคะ อย่างเช่นในปลาบลูฟินนะคะ พบว่าปลาขนาดเล็กเนี่ยมีอัตราการกินอาหารสูง และก็อัตราการเจริญเติบโตสูงด้วยนะคะ แต่เมื่อปลามีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะมีการกินอาหารและการเติบโตเติบโตที่ลดลงนะคะ ห้า การเลี้ยงปลาตะกรับในระบบน้ำหมุนเวียนนะคะ จะทำให้ปลามีอัตราการรอดตายสูงมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับในการเลี้ยงในรูปแบบทั่วไปนะคะ เช่นการเลี้ยงในกระชังนะคะ มี อัตรารอด ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ในการเลี้ยงปลาตะกรับนะคะ พบว่ามีอัตราการกินอาหารและการเติบโตลดลงนะคะ เมื่อมวลชีวภาพของปลาประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อน้ำลูกหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งในลักษณะเช่นนี้นะคะ อาจต้องพิจารณาการแบ่งจับปลาบางส่วนเมื่อมวลชีวภาพของปลาสูงเกินความสามารถของระบบนะคะ โดย สังเกตจากการเจริญเติบโตที่ไม่เพิ่มขึ้นหรือมีแนวโน้มที่จะลดลงค่ะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ